คำเตือน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ <coughs> ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสง ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มาเจอกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นะครับ ใกล้มื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ 14 แล้วนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องช่วงแลงๆ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เสร็จจากภารกิจการงาน เสร็จจากงานประจำวันประจำมื้อแล้ว เฮาก็มาพ้อพี่พ้อน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตามเวลาที่เคยลงคลิป ตามเวลาที่เคยนัดหมายกันไว้ตั้งแต่ก่อนนะครับ มื้อนี้ก็แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตนำมาลงทุกงวดทุกงวดนะครับในช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเพิ่นก็เดินดี เกือบดี 100% เกือบ 100% นะพี่น้องเนาะ ก็มีเข้าบ้าง มีหลุดบ้างเป็นเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็ธรรมดาพี่น้องนะครับ ธรรมดาเป็นการคิดคำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ บ่การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดคือแอดเว้านั่นล่ะนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะพี่น้องเนาะ กดติดตามให้นะครับ คำเตือน ทางช่องของเรานะครับ นำเสนอเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อเป็นการเลือกซื้อ เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อนะครับ มาเบิ่งนะครับ มาดูข้อมูลนะครับ มาดูข้อมูลนะครับ สถิติย้อนหลังนะครับ แอดหมาน้อยคอยรักนะครับ เพิ่นกะ อันนี้นะเป็นชุดล่างนะพี่น้อง ชุดล่างนะครับ ชุดล่างงวดก่อนให้มาที่นี่แหละนะครับ ก็หลุดไปนะพี่น้อง หวยออก 68 นะพี่น้องเนาะ เอ้ย หวย 68 ปะนะวะ หวยออก 51 นะครับ สำหรับชุดล่างนะพี่น้องเนาะ กับเพิ่นให้มาที่ 86 96 87 97 นะครับ หนักๆ เนี่ยคือ 86 เม็ดเดียวคือ 86 หลุดไปพี่น้องนะครับ อันนี้ข้อมูลชุดล่างเนาะพี่น้องเนาะ มาดูข้อมูลชุดบนนะครับ ไปเร็วจักหน่อยหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง มาดูข้อมูลชุดบนนะครับ งวดที่ผ่านมาของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ เนี่ยให้มาที่นะครับ ชุดบน 435 436 445 446 เพิ่นก็มาเป่าดิพี่น้อง มาเป่าอยู่ แต่ว่าเป่าคนละตัวนะพี่น้อง จับชุดบนนะครับ เน้นได้ที่ 35 36 45 46 เป็นชุดรอง มักก็จะเป็นโลดพะนะวานะครับ ก็เอาหลุดไปพี่น้องครับ หลุดไปสำหรับแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ที่ผ่านมานะครับ หลุดไป ก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ ก็มีโอกาสหลุด มีโอกาสเข้าเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ หลุดบ้างเข้าบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวก็มาเบิ่งนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ <laughs> มาดูสถิตินะครับ แอดให้เบิ่งเทื่อเดียวนะพี่น้องเนาะ ของุมไว้นะครับ ขอปิดไว้นิดนึงนะครับ ว้าย พี่น้อง เอา มาดูสถิติงวดนี้นะครับ งวดนี้จะเป็นนะครับ จากมั่วจักหน่อยดิพี่น้อง มันมั่วไหมพี่น้อง เนี่ย มั่วนะพี่น้องเนาะ เอา ขออนุญาตเขียนออกก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ ครับ มั่ว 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 พี่น้อง มั่ว ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ แอดเบิ่งได้อยู่แต่ว่าถ้าอันนั้นมันก็บ่คักปานใดพี่น้อง <coughs> ใส่ละ ใส่ละซออันหนึ่งได้ละ <coughs> เขียนเอาแป๊บหนึ่งนะครับ ชุดสรุป <coughs> ว้าย ขออภัยหลายพี่น้อง ไอ <coughs> ไอ เคยกินเครื่องเทศเขาเจ้า เดี๋ยวมันเป็นขั่วพริกกับบ่จักนะครับ <coughs> เดี๋ยวกินก็ได้ไอนิดนึงนะครับ เราว่าไปยังพี่น้อง 16/2/68 ชุดสรุป เป็นตามแอดที่ซ้อม <coughs> ไว้มาแห้งไป <coughs> ตามที่แอดซ่อมเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เลขของอาจารย์หมาน้อยคอยรักนี่ก็สี่งวดเว้น บั้นงวดเป็นงวด หรือว่าสองสามงวดเว้นเทื่อหนึ่งสิแม่พี่น้องนะครับ ก็หลุดไปเทื่อหนึ่งเนาะ นะครับ เดี๋ยวเขียนอีกใบหนึ่งพี่น้อง เขียนมันแล้วทั้งสองใบทีเดียวนะพี่น้องเนาะ เขียนให้เสร็จสิ้นทีเดียวทั้งสองใบเลยนะครับ เพราะว่ามันใกล้แล้ว มื้อพี่ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้วพี่น้องนะครับ ยังอีกหลายอาจารย์อยู่บ่ได้ลง แต่ว่าจะลงเป็นคลิปสรุป หรือว่าบางเทื่อบางทีก็สิเป็นชุดเก็บตกเนาะ นี่ครับ 458 459 450 ชุดสรุป เฮือนใกล้ทางพี่น้องนะครับ ก็เสียงรถเสียงหยังก็ดี อาจจะหลายแหน่นิดนึงนะครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง มื้อนี้ลืมไมค์มาพร้อมนะพี่น้อง ลืมเอาไมค์มานำนะครับ เอาก็เป็นชุดบนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ลืมขีด <coughs> อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ใช่ละ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ งวดนี้ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ แอดหมาน้อยคอยรักเพิ่นให้มาที่ 457 458 นะครับ 459 450 นะครับ ชุดสรุปบนนะครับ ให้มาที่ 59 เอ้ย บ่แม่นพี่น้อง 57 58 59 50 นะครับ ใจมักกะจัดไปโลดพะนะวะ เอาก็ชื่นชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ แอดเป็นเพียงผู้สื่อกลางนำมาเสนอให้พี่ให้น้องเฮาได้พิจารณาเท่านั้นนะครับ บ่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ บ่การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดพร้อมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ นะครับ แอดหมาน้อยคอยรักนะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นจั่งใดพี่น้องมีแนวตัวมักบ่นะครับ แอด ที่ว่าแอดนี่บ่ค่อยมักปานใด <laughs> เพราะว่าบ่มี 6 มาพี่น้องนะครับ หรือว่า 9 สิเป็น 6 6 สิเป็น 9 บ่ จังหวะเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนาะเป็นชุดรอง เอาก็ว่ากันไปพี่น้อง แล้วแต่บุญมาวาสนามีเด้อพี่น้องเด้อ บุญไผมา โชคไผหมานมันนะครับ บ่ได้คิดว่ามันจะ เพิ่นก็บ่ได้การันตีนะครับ เพิ่นก็บ่ได้รับประกันว่าจะต้องเข้า 100% นะครับ จะต้องหลุด 100% ก็บ่ได้ว่านะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ เนี่ย ใช้วิจารณญาณในการรับชม ต่อไปพี่น้องนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้น้ำหมู่ เดี๋ยวแอดได้ของอาจารย์บุญรอดนะครับ เป็นว่าเว้นไปสองสามงวดนะครับพี่น้อง บ่เห็นของเพิ่น เพิ่นบ่เห็นแนวทาง เพิ่นก็บ่ได้มานำลงพี่น้อง ให้พี่น้องได้พิจารณานะครับ แต่งวดนี้เห็นมาเป็นชุดบนนะครับ เดี๋ยวจะลงไปคลิปมื้อต่อไป คลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับชุดสรุปล่างนะครับ สรุปล่างงวดนี้นะครับ เพิ่นเน้นไปที่ 53 เว้ย อ่านแต่กลับหลังพี่น้อง 35 42 นะครับ ชุดรอง 45 แล้วก็ 22 นะครับพี่น้อง เน้นหนักๆ แข็งๆ นะครับ แอดเขียนติดกันโพดนะครับ เน้นหนักแข็งนะครับ เดี๋ยวขีดเว้นวรรคจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เขียนต่อกันโพด <coughs> 42 เม็ดเดียวนะครับ 42 เม็ดเดียวเด้อครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง โอ้ แอดลืมบอกว่าให้แคปหน้าจอไว้เนาะ สำหรับชุดบนเพิ่นก็ได้ แคป เดี๋ยวแอดจะแคปอีกทีหนึ่งนะครับ
ตั้งใจดี
35 42 แล้วก็ 45 22 นะครับ โอ้ 22 นี่เป็นตาลุ้นอยู่เด้อพี่น้อง มันบ่ได้กลับพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับ อ้าว สิแม่นหรือบ่แม่น สิมาหรือบ่มา อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องของอนาคตอันใกล้ในมื้อนี้ก็วันที่ <coughs> 14 แล้วนะครับ วันที่ 14 แล้ว อีกมื้อสองมื้อนะครับ ก็สิเป็นวันที่ 16 นะครับ ก็สิได้ลุ้นกันแล้วเนาะ เช้าวุ่นวาย สายตื่นเต้นเย็นสิเป็นจังใดนะครับ ก็รอลุ้นกันไปนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แอดแคปทั้งสองอันนะพี่น้องเนาะ แคปเอาไป แคปก่อนนะพี่น้อง สำหรับชุดล่างนะครับ เนี่ย เม็ดเดียวแขนๆ 42 นะครับ เม็ดเดียวแขนๆ 42 นะครับ เอา ชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ ไคอยู่เด้ มันบ่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ เขียนหลายตัวอยู่ แต่ว่ามันบ่หลายตัว 42 เม็ดเดียวนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มาสรุปย้อนหลังพี่น้องนะ ก่อนที่จากกันไปนะครับ เอา แคปหน้าจอไว้สำหรับสามตัว สามตัวแล้วก็ <coughs> สองตัวนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ สามตัวก็ 457 458 459 450 นะครับ เน้นไปที่ 57 58 59 50 นะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ เรียบร้อยแล้วไปพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยนะพี่น้อง ให้เบิ่งอีก อันนี้อีกพี่น้อง เทื่อนึงพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้อง เป็นชุดสรุปล่าง แล้วก็ชุดเน้นหนักๆ แข็งๆ ล่าง อย่างเม็ดเดียวคือ 42 นะครับ แคปทันบ่พี่น้อง แคปบ่ทันหรือว่าแคปบ่เป็น แคปบ่ได้ก็เอากลับเบิ่งหลายๆ รอบ เด้อ วนกลับหลายๆ เทื่อนะพี่น้อง เบิ่งหลายๆ เทื่อก็บ่เป็นหยังเนาะ บ่ขาลำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของข้อมูลแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ ขอขอบคุณ FC แฟนช่องนะครับ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ กันสู่คู่สู่คนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ FC แฟนช่องโชคๆ มั่นๆ เฮงๆ รวยๆ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ